นะครับ ที่เทศบาลตำบลลานหอยจัดนะครับวันที่สามสิบนะครับ ศึกสถานภูธรมหากุศลวัดวังลึกลึกลึกนะครับ ก็มีให้ชมกันอีกแล้ววันที่ยี่สิบพฤศจิกายนที่จะถึงนะครับก็มีให้ชมกันทั้งหมดสิบสี่คู่นะครับก็มีทางทีมงานไก่ไทยไก่ไทยสอทอเทพสุทินนะครับหรือว่าจะเป็นทางวันใหม่สอชัชวาลมนัสชัยสอชัชวาลแสงเทียนน้อยสอเพชรโรแรมโบ้นะครับก็วันที่ยี่สิบพฤศจิกายนนะครับ มาดูกันต่อยกสุดท้ายแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเฮโลสารพากันเอง เอาตี ดาวเหนือ ดาวเหนือกัน เฮ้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  ออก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 ขวา ดาวเหนือยังเดินจี้เข้าไปยังออกอาวุธโอ้โห เสียงดังสนั่นหวั่นไหวเวทีระบบจะยุต้องอาย ความดังของอาวุธที่ออก มงคลออกขวาดาวเหนือป้าโอ้ยการขอจังหวะนี้เพียงเบาไป เบาไปไอ้น้อง มันต้องแรงกว่านี้โยกทำไมโยกทำไม อยากจะเต้นไปเต้นย้อนยุคเลยเร็วเร็วใกล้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 อีกนิดอีกนิดฮึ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 ดเออหมดยกหมดยก เอาละดูการเน้นกันต่อนะครับ ก็สำหรับทีมงานฟ้าทมิฬสอใจเพชรมีวางเดิมพันไว้ตรงนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับกับน้องมดสิทธิ์บัวหลวงนะครับเตรียมความพร้อมด้วย ท่านที่สอง แล้วก็ชูมือไปทางฝ่ายแจ้งนะครับ ทางทีมงาน เด็ก